สะใภ้แก้เผ็ดแม่ผัวศึกหัวใจในบ้านหลังใหญ่ ถ้าแม่ผัวของคุณพยายามหาผู้หญิงอีกคนมาเป็นเมียน้อยให้สามีคุณ แล้ววันหนึ่งคุณหาทางแก้เกมส์ทำให้ผู้หญิงคนนั้นกลายเป็นเมียใหม่ของพ่อสามีได้ คุณจะเรียกสิ่งนั้นว่าแก้แค้นหรือแก้เผ็ดดีล่ะคะ อาจจะเรียกได้ว่าเรื่องนี้ตีท้ายครัวแบบเล่าไปเผาไป เรื่องนี้ที่จะพาคุณไปฟังเรื่องวุ่นๆแต่ความแซ่บจริงทุกเหตุการณ์ วันนี้ขอเสนอเรื่องสะใภ้แก้เผ็ดแม่ผัว ศึกหัวใจในบ้านหลังใหญ่ เรื่องแม่ผัวลูกสะใภ้ที่คลาสสิกที่สุดเรื่องหนึ่งก็ว่าได้ ความรักต่างชนชั้นของนารี ลูกสาวเจ้าของแพปลาเล็กๆ แห่งหนึ่งในอำเภอแม่กลอง ที่บังเอิญพบรักกับดนัย ลูกชายทายาทมหาเศรษฐี บริษัทส่งออกปลาทูน่าไปทั่วโลก เช้าอันเร่งรีบของวันหนึ่ง ขณะที่นารีกำลังวิ่งออกมาจากลานจอดรถ เสียงรถชนเข้ากับเสากั้นบาริเออร์เข้าอย่างจัง นารีตกใจสุดขีด เข่าอ่อนเป็นลมล้มลงตรงนั้น เธอไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมาก แค่มีรอยเฉี่ยวเล็กน้อย แต่เธอแค่ตกใจและร่างกายเหนื่อยล้า เพราะไม่ได้พักผ่อนติดต่อกันหลายวัน คุณครับ คุณ คุณครับ เป็นอะไรไหมครับ ดนัยรีบอุ้มนารีเข้าไปในออฟฟิศเพื่อทำการปฐมพยาบาล และนั่นเองคือจุดเริ่มต้นที่ทั้งสองพบกัน ดนัยตกหลุมรักนารีในทันที พยาลานของโรงงานเข้ามาปฐมพยาบาลจนเธอปลอดภัย ทั้งคู่นั่งคุยกันเพียงไม่นานนัก ก็มีพนักงานหญิงเลขาสาวเดินเข้ามาตาม คุณดนัยคะ ผู้ถือหุ้นมากันพร้อมแล้วค่ะ ดนัยพยักหน้าก่อนจะลุกเดินออกไป เขาได้ยื่นนามบัตรให้นารี พร้อมบอกว่าถ้าต้องการเข้าไปตรวจเช็คที่โรงพยาบาลเพิ่มเติม ให้โทรตามที่อยู่ในนามบัตร ผมจะให้คนไปรับคุณไปส่งโรงพยาบาลนะครับ นารียิ้ม กล่าวขอบคุณ เธอลุกขึ้นแล้วเดินไปวางบิลที่แผนกการเงิน หลังจากนั้นเป็นต้นมา ทั้งสองก็มีโอกาสได้พบกันบ่อยขึ้น เพราะพนักงานของนารีลากลับต่างจังหวัดหนึ่งเดือนเพื่อไปดูแลพ่อที่ป่วยติดเตียง ทำให้เธอต้องออกมาวางบิลด้วยตัวเอง ความสัมพันธ์ของทั้งสองพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว จนถึงขั้นดนัยดักรอพบ และชวนเธอออกไปทานข้าวอยู่บ่อยครั้ง เรื่องรู้ไปถึงหูคุณหญิงดารุณี ซึ่งเป็นคุณแม่ของดนัย และมันสร้างความไม่พอใจให้กับเธอเป็นอย่างมาก เช้าวันหนึ่งขณะนารีกำลังเตรียมตัวออกไปวางบิล ที่โรงงาน นาลีให้ลุงชาญขับรถไปส่งเธอลูก นอนพักผ่อนน้อย พ่อไม่อยากให้ขับรถเองนะลูก เสียงเสียนพพรเอ่ยปากบอกลูกสาวสุดที่รักเพียงคนเดียว ด้วยความเป็นห่วง แต่แท้ที่จริงแล้ว นารีเองก็นัดพบกับดนัยเอาไว้ด้วย ทั้งคู่ไปมาหาสู่กัน ท่ามกลางความพยายามขัดขวางของคุณหญิงดารุณี หนูแพรวาจ๊ะ พาพี่เขาออกไปเดินเล่นสิจ๊ะ คุณหญิงเอ่ยปากหลังจากที่ครอบครัวทั้งสองฝ่ายออกมาทานมื้อค่ำเพื่อเป็นการดูตัว ดนัยสีหน้าไม่พอใจนัก แต่ก็ขัดเสียไม่ได้ เขาลุกออกจากโต๊ะเดินตามแพรวาไป คุณแม่ครับ ผมจะแต่งงานกับนารีคนเดียวเท่านั้น ดนัยเอ่ยปากขึ้นเมื่อกลับมาถึงบ้าน คุณหญิงโกรธมากทั้งสองต่างมีปากเสียงทะเลาะกันรุนแรง นี่แกมันโง่ ทำอะไรก็คิดบ้างนะ แค่ลูกเจ้าของแพปลา เล็กๆ ลูกสะใภ้ที่ฉันยอมรับได้มีเพียงหนูแพรวาเท่านั้น ดนัยไม่ยอมลดลาวาศอกให้กับคุณหญิงแม่ เขามีความเป็นตัวของตัวเองสูง ทำอะไรมีเหตุผล นี่แน่คุณหญิง เลิกวุ่นวายกับชีวิตลูกสักทีเถอะ เจ้าสัวเอ่ยปากเพราะความรำคาญที่เธอเจ้ากี้เจ้าการชีวิตลูกชาย คุณก็เป็นแบบนี้ ลูกไปคว้าผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้ไม่มีหัวนอนปลายตีน อะไรกัน ครอบครัวหนูนารีเขาก็เป็นลูกค้าที่ส่งปลามาให้โรงงานเราเป็นสิบปีแล้วนะคุณหญิง จะไม่มีหัวนอนปลายตีนได้ยังไง จนในที่สุดงานแต่งงานระหว่างดนัยทายาทเศรษฐี กับนารีก็ถูกจัดขึ้นท่ามกลางความไม่พอใจของคุณหญิง แต่ก็ทัดทานไว้ไม่ไหว หลังแต่งงานนารีก็ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของดนัย นับตั้งแต่วันที่เธอย้ายเข้ามาอยู่ในบ้าน ก็ถูกแม่ผัวตัวร้ายกลั่นแกล้งสารพัด ก็ตามแบบฉบับแม่ผัวลูกสะใภ้ในนิยายนั่นแหละค่ะ จนในที่สุด นารีก็พบทางแก้มือแม่ผัวตัวจอมปัญหา นารีอดทนเฝ้าสังเกตการความไม่ชอบมาพากลในบ้าน โดยเฉพาะพฤติกรรมแปลกๆของคุณหญิงดารุณีในช่วงค่ำคืน นารีพบว่าคุณหญิงดารุณีไม่ได้มีแค่เรื่องกีดกันห่วงลูกชาย แต่มีเรื่องชู้รักเป็นจุดอ่อนที่พยายามปกปิดไม่ให้ใครรู้ นายสม หัวหน้าคนงานในบ้านที่อายุอ่อนกว่ามาก และคุณหญิงใช้เงินทองเลี้ยงดูอย่างลับๆ เนื่องจากเจ้าสัวเองก็มีงานที่ต้องออกไปประชุมต่างที่อยู่บ่อยๆ เป้าหมายของนายสม นายสมหวังจะฮุบที่ดินและเงินสดบางส่วนจากคุณหญิง โดยใช้เสน่ห์เป็นเครื่องมือ นารีรู้ทันที อาวุธของเธอไม่ใช่แค่ความรู้ทางธุรกิจ แต่คือความลับส่วนตัวที่คุณหญิงปกปิดไว้ และนารีจึงใช้แพรวา หญิงสาวที่คุณหญิงพยายามหามาเป็นเมียน้อยของด้านในผู้เป็นสามี มาเป็นเครื่องมือในการเปิดโปง คุณหญิงดารุณียังคงบีบดนัยให้รับแพรวามาเป็นเมียอีกคน โดยอ้างว่าอยากได้หลาน และนารีก็ไม่มีลูก และแพรวาก็เป็นลูกสาวของคนที่ตนรู้จัก นายดนัยปฏิเสธหนักแน่น แต่แล้วคุณหญิงก็พาแพรวาเข้ามาอยู่ในบ้านเพื่อรอโอกาส โดยอ้างว่าอยากให้เข้ามาดูแลดนัยอีกแรงหนึ่ง นารีเสียใจมากที่เห็นความพยายามของแม่ผัวที่รุกถืบก้าวล้ำความเป็นส่วนตัวในครอบครัว นารีตัดสินใจเดินหมากสุดท้าย ยุยงแพรวาให้ตีตัวออกห่างจากดนัย สามีของเธอ และพาแพรวาไปหาเศรษฐีตัวจริงแทน เพราะเธอรู้ดีว่าครอบครัวของแพรวามีปัญหาทางการเงิน ธุรกิจสะดุด มีหนี้ก้อนโต ถ้าแก้ปัญหาการเงินได้ เธอก็จะไม่มายุ่งเกี่ยวกับดนัยอีกทาง นารีเข้าหาแพรวาและพูดถึงความจริงที่ว่า นายดนัยแม้เป็นลูกชายเพียงคนเดียวที่ต้องได้รับมรดกทั้งหมด แต่ณปัจจุบันมรดกยังไม่ได้ตกเป็นของดนัยเลย ดนัยเพียงแค่ได้กินเงินกงสี และมีเงินเดือนผู้บริหารจากโรงงานเท่านั้น ซึ่งไม่ได้มีเงินเดือนมหาศาลอย่างที่คนนอกเข้าใจ เธอจงใจใส่เสื้อผ้าเก่าๆ เพื่อยืนยันว่าสามีเธอไม่ได้รวยจริง เพราะการเงินถูกควบคุมโดยท่านเจ้าสัว นารีบอกแพรวาว่า ท่านเจ้าสัวตัวจริงคือ พ่อสามีต่างหาก คนนั้นแหละคือธนาคารเดินได้ของบ้าน มีเงินถุงเงินถัง เพชรนินจินดาไหลหีบ ถ้าเธออยากได้ผัวเป็นเศรษฐีจริง ๆ คืนนี้ฉันจะช่วยเธอเองแพรวา ในคืนหนึ่งที่คุณหญิงดารุณีออกไปงานเลี้ยงที่กรุงเทพ โดยการเรียกคนขับรถของเธอมาเป็นคนขับรถให้ มันทำให้เธอรู้ความเคลื่อนไหวของแม่สามี ไปไหนมาบ้าง และจะกลับมาถึงบ้านวันไหน และจุดได้เปรียบนี้เอง แผนแก้แค้นของนารีก็เริ่มขึ้น เธอแอบพาแพรวามาร่วมโต๊ะอาหารกับพ่อสามี ทำทีว่าเธออยากเข้ามาปรึกษาปัญหาที่คุณหญิงจับคู่กับสามีของเธอกับน้องแพรวา และแอบแพรวาเองก็ไม่เห็นด้วย เพียงแต่ต้องการเงินไปหมุนในธุรกิจของเธอเท่านั้น นารีแนะนำให้เธอขอความช่วยเหลือท่านเจ้าสัวปลดหนี้ให้ เพื่อแลกกับการอยู่ปรนนิบัติดูแลเป็นเมียลับแบบลับๆ ในที่สุดเมื่อท่านเจ้าสัวรู้เรื่อง ก็ได้รับแพรวาเป็นเมียลับอีกคนของท่านทันที แต่แผนของนารียังไม่จบ ศึกนี้ใครดีใครอยู่ นารีรู้จุดอ่อนและอดทนหาวิธีเอาคืนคุณหญิงดารุณี ที่มีทั้งชู้ลับและว่าที่เมียน้อย ที่จ้องจะฉกฉวยแย่งสามีของเธอ แพรวาอยากได้ท่านเจ้าสัวเลี้ยงดู ส่วนนายสมอยากได้เงินจากคุณหญิง ฉันแค่จับเสือสองตัวมาชนกัน เพื่อเปิดโปงความจริง คุณหญิงดารุณีถูกท่านเจ้าสัวตัดขาด ไล่ออกจากบ้าน ถูกลงโทษทางสังคม และสูญเสียเงินทองให้ชู้รักที่กลายเป็นคนหักหลัง เพราะความโลภจนในที่สุด นารีก็ได้ใช้ความฉลาดและความอดทน จัดการ แก้ปัญหา รักษาครอบครัวของเธอไว้ได้ ถ้าวันหนึ่งสามีจะแอบไปมีคนอื่นเพราะหมดรักกันแล้ว เธอก็จำใจยอมรับมัน แต่ต้องไม่ใช่ครอบครัวแตกเพราะการกลั่นแกล้งจากแม่ผัว ปัญหาโลกธรรมสะใภ้แก้เผ็ดแม่ผัวเรื่องนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ คิดว่านารีทำเกินกว่าเหตุเกินไปไหม นารีได้ครอบครัวกลับคืนมา โดยเธอไม่ต้องใช้เสียงด่าสักคำ ไม่ต้องใช้น้ำตาหรือมารยาหญิงใด ๆ แต่ใช้สติปัญญาและความอดทนรอจังหวะ แล้วคุณล่ะ ถ้าคุณเป็นนารีจะอดทนเหมือนเธอไหม หรือจะเก็บกระเป๋าแล้วหนีไปตั้งแต่วันแรกที่แม่ผัวไม่ปลื้ม ขอบคุณที่รับฟังเล่าไปเผาไปจนจบ ใครชอบเรื่องแนวสะใภ้ปะทะแม่ผัว ฝากกดติดตาม เพราะตอนหน้าจะมีเรื่องของผัวผัวเมียเมียเรื่องสนุกสนุกให้ฟังอีกเยอะเลยค่ะ